สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งไผ่จะพยากรณ์ดวง 12 ราศีนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายนนะคะ ปีพ.ศ. 2560 นะคะ จะพยากรณ์ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะคะ ไพ่ที่อาจารย์เปิดมาทั้งหมด 10 ใบ อาจารย์จะเรียงไพ่แบบ Celtic Cross นะคะ ไพ่ใบที่ 1 ได้ The Moon นะคะ ใบที่ 2 ค่ะ ได้ 7 เหรียญนะคะ ใบที่ 3 2 ดาบนะคะ ใบที่ 4 7 ไม้เท้า ใบที่ 5 ราชินีถ้วย ใบที่ 6 The Hangman ใบที่ 7 The High Priestess นะคะ ใบที่ 8 ราชินีดาบ ใบที่ 9 The Star นะคะ ใบที่ 10 9 ถ้วยนะคะ ประเมินภาพรวมของไพ่ของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ไพ่ตำแหน่ง center เป็นไพ่ The Moon The Moon ก็คือภาวะเครียด นะคะ ทุกข์ใจหนักอกหนักใจอยู่ ไพ่ประกบขนาบข้างเนี่ยจะเป็นไพ่7เหรียญนะคะ 7 เหรียญประกบกับ The Moon แล้วก็ประกบไพ่7ไม้เท้าเนี่ย อาจารย์จะแปลว่าน่าจะหนักใจในเรื่องการงาน นะคะ คือ ทุกวันนี้ที่ชาวราศีพฤษภทำอยู่เนี่ยมองว่า อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ มันมองไม่เห็นทางของความก้าวหน้าโดยเฉพาะ ผลประโยชน์รายได้เงินเดือนเนี่ยมันนิ่งอะค่ะนะคะ ตำแหน่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ก้าวหน้าอะไรเลยเห็นไหมคะ ยังประกบด้วยไพ่ The Hangman ด้วยก็คือรายได้ผลประโยชน์เงินเดือนตำแหน่ง ไม่ได้พัฒนานะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีพฤษภก็จะ เริ่มคิดแล้วค่ะสองดาบว่า จะไปต่อ หรือว่าจะออกจากงานดีนะคะ แล้วก็เห็นมีไพ่ The Star เนี่ยนะคะ อยู่ตำแหน่งจิตใจด้วยน่าจะเป็นปัญหาค่อนข้างจะบอกว่า จะออกจากงาน จะยื่นใบลาออกค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าถามว่าตัดสินใจอย่างนั้นน่ะทำได้ไหม นะคะ เราก็มาดูไพ่ที่เป็นตัวตัดสินอาจารย์เห็นไพ่9ถ้วยเป็นคนนั่งยิ้มมีความสุขอยู่นะคะ ถ้าคนใดที่คิดจะเปลี่ยนงานจริงๆอ่ะอาจารย์ก็มองว่าเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนได้ได้งานทำนะคะ คุณยังมีความสามารถนะคะ มีคนเลือกคุณแน่นอน แต่ถ้าใครคิดว่ายังทนได้อยู่นะคะ อดทนไป7ไม้เท้า ฝ่าฟันมีอุปสรรคอะไรก็ฝ่าฟันอาจารย์ก็ยังมองว่าอยู่ได้อะค่ะเพราะ ตำแหน่งสรุปเป็น9ถ้วยยังไงก็ยังมีโอกาสดีขึ้นนะคะแต่แค่เหนื่อย นิดหน่อยนะคะ ยังไงก็สู้ต่อไปก็มีโอกาสดีขึ้นคำว่าราชินีดาบเนี่ยจริงๆแล้วจะมองว่าคนชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความอดทนที่จริงราศีนี้เป็น สัญลักษณ์ของโคนะคะ ก็หมายถึง สัตว์ที่มีความอดทนนะคะลักษณะของชาวราศีพฤษภเป็นไพ่ธาตุดิน มีความมั่นคงมีความอดทนเป็นเลิศนะมีความขยันหมั่นเพียร นะคะ แล้วก็เป็นคนที่สู้ได้ทุกสถานการณ์ไม่ยอมแพ้ อะไรง่ายๆไม่ยอมให้ใครมาแบบ ดูถูกเหยียดหยามได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นเนี่ยนะคะคำว่าราชินีดาบนะความมุ่งมั่นจาก ความสามารถของคุณด้วยความรู้ความเฉียบขาดของคุณเนี่ยจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะอดทนไปค่ะยังไงซะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงต้องเห็นความดีความชอบความขยันหมั่นเพียรของคุณอยู่แล้วภาพรวมก็ถือว่าถ้าใครยังทำงานต่ออาจารย์มองว่าก็ยังดีขึ้น นะคะอีกเรื่องนึงประเด็นเนี่ยนะคะอาจารย์มองเป็นเรื่องของ เหมือนกับว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยกำลังคิดจะ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับด้านทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อยู่นะคะถ้าใครคิดจะ ซื้อขายเรื่องบ้านที่ดินมีเกณฑ์ทำได้นะใครเป็นนายหน้าขายที่ดินอย่างเงี้ยนะคะ ที่ขายแบบอุ้ยทำไมขายไม่ได้สักทีเนี่ยนะคะ The Moon กับ Hangman เนี่ยอาจารย์แนะนำนะคะไพ่นะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวข้องกับด้านพวกคุณไสยหรือด้าน เวทมนต์ด้านศาสนาด้าน เกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมนะคะไพ่ใบนี้ นะคะให้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ท่านเปิดทางนะคะ เดี๋ยวจะผ่านไปได้จะขายได้นะคะถ้าใครจะขายหรือจะซื้อเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่า สามารถทำได้นะคะ9ถ้วยมีที่อยู่อาศัยได้ขายบ้านได้เป็นในหน้า ขายที่ดินได้หรือจะซื้อก็ได้นะคะถือว่ายังสำเร็จนะคะนี่อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์มองเห็นนะคะหรือใครคิดจะย้ายที่อยู่อาศัยย้ายห้อง นะก็มีเกณฑ์ได้ด้วยนะถ้าไม่ซื้อยังแปลว่าการโยกย้ายได้ด้วยนะคะ The Star บวก9ถ้วย นะคะก็จะได้ สถานที่ บ้านที่อยู่อาศัยที่ดีหรือใครคิดจะไป เซ้งร้านทำธุรกิจเนี่ยสไตล์ยังเหมาะพวกขายน้ำขายเครื่องดื่มนะคะเปิดร้านกาแฟเนี่ยนะคะก็ถือว่าทำได้นะใครคิดอยากจะย้ายที่ทำกินนะคะใครทำธุรกิจด้านนี้อาจารย์มองว่าก็สำเร็จนะคะ ในเรื่องการโยกย้ายสถานที่ไม่ว่าจะย้ายบ้านที่อยู่อาศัยหรือย้ายร้านค้านะคะ ก็ยังมองว่าทำได้นะคะ ทีนี้เรา ก็ต้องพูดประเด็นเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ถ้าเป็นไพ่ความรักเนี่ยอาจารย์มองไพ่เดอะมูนเนี่ยทุกข์ค่ะทุกข์ใจ เขาเรียกว่าเหมือนน้อยอกน้อยใจแล้วก็ เหมือนอยากให้คนรักเนี่ยง้อแล้วก็เอาใจมากๆนะคะแต่อาจารย์มองไพ่ใบนี้ ประกบเนี่ยเป็นไพ่คนรักที่มุ่งมั่นกับงานน่ะนะคะเห็นไหมคะว่าไพ่ประกบไพ่ center เป็นไพ่นะคะ The Moon ประกบด้วย7เหรียญกับ7ไม้เท้าแสดงว่าคนรักของชาวราศีพฤษภช่วงนี้ ขยันกับงานมุ่งมั่นกับงานเพื่อที่จะ พัฒนา ให้ตัวเองเนี่ย มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้นมีรายได้มีตำแหน่งนะคะก็คือมุ่งไปในด้านนี้ก็เลยอาจจะละเลยหรือลืมคิดถึงคนข้างๆก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ความรักต้องอดทนนะคะถ้ามีเรื่องอะไรที่มีปัญหากันอยู่นะคะอาจารย์มองว่า ยังไม่ถึงขั้นเลิกนะ คะห่างๆกันไปก็จะกลับมา return กันได้ก็คงจะเป็นคนรักเก่าๆเนี่ยแหละค่ะที่จะกลับมาถ้าคนโสดอยู่ นะคะคำว่า Hanged Man เนี่ยเชือกรัดขาไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงก็กลับมานะคะกลับมาแน่นอนอันนี้ฟันธงเลยนะคะว่าจะกลับมานะคะในเรื่องของความรักกลับมารักกันได้โดยเฉพาะตำแหน่งที่10เป็น9ถ้วยเห็นไหมคะ นะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ ถ้าใคร โสดอยู่ล่ะไม่มีใครเลยเนี่ยถามว่ามีเกณฑ์เรื่องของความรักเข้ามาไหมมีนะคะแต่มัน ก็จะอยู่ในประมาณนู่นแหละ ประมาณ เดือนปลายกรกฎานะ ปลายกรกฎาแล้วก็สิงหานะคะถึงจะมีเกณฑ์เรื่องของความรักเข้ามาได้นะคะไปปลายนะคะไปปลายกรกฎาเป็นต้นไป นะคะ ถ้าใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนี่ค่อนข้างจะเป็นประเด็นนิดนึงล่ะค่ะแบบนี้นะคะเพราะว่า อาจารย์เห็นไพ่สองใบเนี่ย ชิ่งเข้าหากันก็คือราชินีถ้วยกับราชินีพระจันทร์ นะคะอาจจะมีปัญหาความรัก ซ้อน รักสามเศร้าอยู่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีคนรักอยู่หรือ มีครอบครัวไปแล้วก็แล้วแต่นะคะให้อดทนนะถ้าคุณเจอปัญหาที่แบบ ทำให้คุณเจ็บปวด นะ ทำให้คุณเสียอกเสียใจนะคะเห็นพระจันทร์หม่นพระจันทร์ร้องไห้อะนะคะ คุณต้องการความรักความเอาใจใส่จากเขาอยู่มากๆเลยอะแต่ตอนนี้เขาเหมือนปันใจให้คนอื่นนะคะช่วงนี้นะคะแต่อาจารย์มองว่าถึงเขาจะปันใจมันก็คงไม่ได้ตลอดไปหรอกนะคะเขาก็แค่ เขาเรียกว่าอะไรอะหลงไปชั่วคู่ชั่วยามนะคะ ถ้าจะ แบบว่าไม่กลับมาหรือเลิกกันไปจริงๆอะสตาร์น่าจะมาอยู่ตำแหน่งที่10นี่อาจารย์มองว่าจบจริงๆ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า จะคลี่คลายได้ค่ะ9ถ้วยยังไงก็ยังกลับมาคงรักกันต่อได้มีอะไรก็ให้อภัยกันก็แล้วกันนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะอาจารย์ก็เตือนนะไพ่ที่ขึ้นเดอะมูนอย่างเงี้ยนะคะปัญหานะคะเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ กระเพาะลำไส้อย่างเงี้ยนะคะเป็นไพ่ที่มองเป็นปัญหาอยู่นะคะคนชาวราศีพฤษภนะคะให้เช็คสุขภาพหน่อยนะคะ ทางเดินอาหารทางเดินลำไส้ไม่ดีไหมมีซีสต์มีเนื้องอกไหมนะคะ ตรวจสุขภาพหน่อยนะคะถ้าเจออะไรก็อาจารย์มองว่ายังรักษาได้อยู่นะคะเพราะไพ่ตำแหน่งที่10เป็น9ถ้วยนะคะในด้านของสุขภาพนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนนะคะถ้าใครเรียนอยู่นะคะนักเรียนนักศึกษาทุ่มเทจริงๆยังไงก็จบค่ะ ไพ่ The Hangman ถ้าเป็นไทยเรื่องการเรียนการศึกษาดีนะคะ The High Priestess ก็เหมือนกันค่ะ เป็นไพ่วิชาการที่ดีนะคะเอกสารที่ราชินีพระจันทร์ถือก็คือวุฒิบัตรปริญญาบัตรได้ Hangman ก็คือ สติปัญญาความรู้ความสามารถรู้ลึกรู้จริงไพ่นี้คือเทพโอดินนะคะ สามารถคิดค้นอักษรรูนสำเร็จนะคะด้วยการมุ่งมั่นมานะพยายามเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะ ไปสอบอะไรอาจารย์ก็ยังถือว่าดีเหมือนกันค่ะในเรื่องการเรียนการศึกษาถือว่าสอบผ่านเอนทรานซ์ติดนะคะสำหรับเรื่องการเรียนนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้อาจารย์ยังเตือนผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะอันนี้นะคะถ้าเป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเราก็ระวังคำพูดระวังมีปากมีเสียงถ้าเกิดว่าโดน ตักเตือนอะไรก็ให้นิ่งๆเฉยๆเหมือนแฮงแมนไว้นะคะเราจะดีขึ้นเองนะคะและตำแหน่งนี้ยังแปลในแง่ของผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ระวังเรื่องสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องกับสายตานะคะความดันไขมันพวกนี้นะคะหรือพวก เกี่ยวข้องกับพวกกล้ามเนื้อนะคะ กระดูกสันหลังไม่ค่อย แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปตรวจสุขภาพด้วยเหมือนกันนะคะในเรื่องของตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมดวงของชาวราศีพฤษภนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ